ก็ปัญหามีชาวบ้านร้องเรียนมา
ครับ
ว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมีรถจักรยานยนต์เนี่ยที่ขับย้อนศร
โอ
และเกิด้อันตรายเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยมาแล้วหลายครั้งนะฮะ
ครับ
ชาวบ้านร้องเรียนอีกก็ยังมีอยู่
ผมนี่เคยเจอเมื่อวานนี่เอง
ครับ
ผมก็ขับรถอยู่นะยูเทิร์นใช่ไหมตามปกติแล้วยูเทิร์นเนี่ยเขาห้ามรถอื่นยูเทิร์นฝั่งตรงข้ามนะโยนสวนมาไม่ได้นะอันนี้มอเตอร์ไซค์เลยคุณมา3คัน
ครับ อืม
ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมไม่เท่าไหร่หรอกคุณ แท็กซี่เนี่ยสวนมาเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วผมว่าเบรกตัวโกงเลย
ฮะ
ดูดินี่อันตรายมาก
เนี่ยฮะเหมือนเช่นเคสนี้เนี่ยทางชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนทางทีมข่าวอาชญากรรมของเรามา
ครับ ครับ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรอีกแล้วที่ไหนอย่างไรไปติดตามกับคุณกรกมลอักษรเดชครับ
จากการร้องเรียนพฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรบริเวณถนนเลียบคลองสองเยื้องกับสำนักงานเขตคลองสามวาอยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลคันนายาวทางทีมงานอาชญากรรมและตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยังขาดระเบียบวินัยไม่เคารพกฎจราจรอาศัยช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปฏิบัติงานขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรบนทางเท้าและบนถนนหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอาจสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน
กรณีดังกล่าวที่ถูกร้องเรียนเนี่ยก็น่าจะออกมาจากแยกทางซาฟารีเวิลด์แล้วก็ ขับขึ้นมาบนฟุตบาทเลย หรือว่าขับย้อนศรลงมาในถนนนะฮะการ ปฏิบัติหน้าที่ของสน.คันนายาวเนี่ยจราจรสน.คันนายาวเนี่ย ก็จะมีการอำนวยความสะดวกโดยช่วงเวลา 15:30 นะครับถึง 17:30 ก็จะมีการเปิด แยกดังกล่าวนะฮะให้รถที่ออกมาจากทางซาฟารีเวิลด์หรือว่าโรงเรียนสาธิตพัฒนา แล้วก็ทางสนามกอล์ฟเลกาซี่นะซึ่งปริมาณช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะมีปริมาณรถมาก แล้วก็จะเป็นรถขนาดใหญ่ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นกลับมาเนี่ยก็จะลำบาก ก็เลยจะออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเลี้ยวขวาได้เลย ช่วงเวลาเนี้ยก็คงจะยังไม่เกิดปัญหาที่ว่าจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะฮะ หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ย ย้อนศรหรือว่าขับบนฟุตบาทสวนเลนมานะฮะ แต่หลังจากเวลา 17:30 แล้วเนี่ยฮะ ก็น่าจะจุดช่วง 18:30 เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่จุดนี้ก็จะต้องไปอำนวยความสะดวกในจุดอื่น นะฮะที่มีการปริมาณการจราจรหนาแน่นมากกว่า ก็น่าจะเป็นสาเหตุให้ประชาชน ซึ่งใช้คำว่ามักง่าย หรือว่าขี้เกียจ ที่จะต้องไปยูเทิร์นเลี้ยวซ้ายแล้วไปยูเทิร์นกลับมาเนี่ย ก็ขับรถขึ้นฟุตบาทหรือว่าทางเท้าเนี่ยมาเลยหรือว่าย้อนศรลงมาในถนนเลย
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 แก้ไขเพิ่มเติมถึงพุทธศักราช 2538 กำหนดไว้ชัดเจน ห้ามขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควร หากฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาท และการขับขี่รถย้อนศรบนถนน ผิดข้อหาฝ่าฝืนสัญญาณจราจร และเครื่องหมายจราจร มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท ยังมีอัตราโทษน้อยมาก ทำให้ผู้ขับขี่ไม่เกรงกลัว ขับขี่รถย้อนศรจนเกิดเป็นความเคยชิน ทั้งที่รู้ดีว่าผิดกฎจราจร
ว่าจะขี่ย้อนศรเลย ขี่ออกไปอีกหน่อยเดียวมันก็ยูเทิร์นแล้วคือไปประมาณอีก200 เมตรก็ยูเทิร์นกลับได้แล้วปลอดภัยกว่ากันเยอะ เกิดอันตรายได้ทุกเมื่อเลยครับ วิ่งขึ้นบางทีก็ขึ้นวิ่งขึ้นมานี่เลยไปนี่บางทีก็ออกเส้นนอก เวลารถมาจอดเอาของเนี่ยวิ่งออกข้างนอกอันตราย บางคันก็มีเด็ก บางคันก็ อายุไม่ถึงยังไม่อะไรอะ ยังไม่ได้ใบขับขี่อ่ะ14 15ก็มี12ก็มีเด็กขี่ย้อนศร
บ่อยไหมคะลักษณะแบบ
บ่อยครับบ่อยบางทีเขาขี่ย้อนออกมางู้นอ่ะจะชนก็บ่อย เพราะเราต้องเอาตัวออกไปแต่เรามัวแต่ระวังรถที่ถูกต้องที่ไม่ถูกต้องเราไม่ได้ระวัง
ทางสน.ก็รับทราบนะฮะแล้วก็จะแก้ปัญหาอาจจะมีการไปประชาสัมพันธ์ วินจักรยานยนต์รับจ้างหรือประชาชนบริเวณนั้นขอความร่วมมือนะฮะว่าอย่า ให้ขับรถย้อนศรหรือว่าบนทางเท้ามาในลักษณะนี้เลย เพราะว่ามันเกิดอันตรายทั้งตัวของผู้ที่ขับเอง แล้วก็ผู้ที่ใช้ถนน ที่สวนทางมา อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะถึงขั้น เสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งชีวิต ก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการระดมจับกลุ่มให้มากขึ้นนะครับ
การกวดขันวินัยจราจรอย่างเอาจริงเอาจัง โดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนกฎจราจรในลักษณะขับขี่รถย้อนศรคงไม่สามารถช่วยได้ หากประชาชนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยังไม่เคารพกฎจราจร และไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น พงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน
นะฮะขอบคุณกรกมลฮะปัญหานี้ก็ต้องรอดูฮะว่าแก้ได้หรือเปล่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ครับ นะ เป็นนิสัย
ความมักง่าย
เป็นนิสัยที่ไม่ดีมักง่ายเลยแหละถูกแล้ว
ครับ นั่นสิฮะ
อย่างเช่นว่าออกจากบ้านมาเนี่ย สมมติว่าร้านของขายของชำนะครับย้อนศรไปนี่อีกประมาณสัก50
ครับ
เมตรเอาหน่อยแป๊บนึงนะไม่เป็นไรหรอก
อืม ขี้เกียจ
อันนี้ไม่ได้ไงก็ต้องไปตามถูกตามหลักของกฎหมายถูกไหม
ใช่ฮะ ปัญหาเนี่ยนะครับเพราะว่าบางทีถนนเนี่ยไปอยู่แถวถนนใหญ่ๆเนี่ยขี้เกียจแล้วย้อนศรดีกว่า
ครับ ผมถามหน่อย กรณีที่ว่ารถย้อนศรนะผมเนี่ยขับมาตรงเลนแต่ว่าบังเอิญว่าไปขับไอ้ไปชนรถไอ้ย้อนศรมาเนี่ยใครผิดอ่ะ
เออ อืม เออ
อันนี้ปัญหาเกิดอีก
ไปเคลียร์ตำรวจ <laughs> เคลียร์คู่กรณีอีกขึ้นโรงพักอีกนะฮะ
นั่นไงเสียเวลาไง
เออ
นะครับแล้ว
แต่ใช้ความมักง่ายนี้
ถ้าเกิดว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์ที่ขับรถย้อนศรมาเนี่ยนะไปชนกันแล้วเกิดเสียชีวิต
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่ถ้าพิการขึ้นมาล่ะจะทำยังไงโอ้โห
เออ คนขับที่ถูกกฎจราจรเนี่ยก็ถือว่าซวยไปแล้วฮะ
ไม่ใช่เอามือไก่ครับไก่หน้าผากนะ
เออ
เอาส่วนไหนไก่ก็ไม่รู้แหละเอา
นั่นสิฮะ
นะ